ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้มีโชคสืบชนจนเกินไข ขอพระไตรรัตน์เป็นฉัตรชัยให้ก้าวไกลทวีสุขทุกท่านเทอญ ครับและในโอกาสเดียวกันนี้นะครับผม ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.สุภัตรา ชั้นสุวรรณนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัดนะครับได้ ให้เกียรติจุดเทียนส่องธรรมที่ธรรมาสน์นะครับเพื่อกราบอาราธนา พระสงฆ์องค์แสดงธรรมขึ้นนั่งบนธรรมาสน์ณบัดนี้ครับ กับท่านดร.สุภัตรา จันทร์สุวรรณนะครับท่านก็ถือว่าเป็น ศิษยานุศิษย์นะครับ ของมหาจุฬาหรือของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วยนะครับเป็นลูกศิษย์ของท่าน อาจารย์พระครูปลัดปัญญาวรวัฒน์ ศาสตราจารย์ดร.ด้วยนะครับ เป็นถือว่าเป็นต้นแบบของสตรีผู้ที่ อยู่ในพระพุทธศาสนา ท่านพระครูปลัด ปัญญาวรวัฒน์ ศาสตราจารย์ดร.พระมหาหรรษาธรรมมหาโส ครับผู้อำนวยการวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติและผู้อำนวยการหลักสูตรสันติศึกษา อาจารย์ประจำหลักสูตรสันติศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะครับได้เมตตาขึ้น นั่งบนธรรมาสน์เพื่อแสดงธรรมในโอกาส จากนี้เป็นต้นไปนะครับขอเชิญทุกท่านได้โปรดตั้งใจนะครับ รับศีลพร้อมๆกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ รัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอนัตถิวรังอายาจทะ สันติทสตประชกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุโข ปุญญัสสะอุจจโย ติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ ขอชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ในปุญญกถา เพื่อเป็นเครื่องฉลองศรัทธาคือความเชื่อ ภาษาทะความเลื่อมใส ขอให้เกิดปัญญาบารมี นำไปสู่สันติสุขจนกว่าจะสมควรแก่เวลา เชิญทุกท่านเอามือลงนะ วันนี้นั้น ถือว่าเป็นวันหนึ่ง เป็นวันที่มีความสำคัญในชีวิตของอาตมา เหตุผลที่เรียกว่าเป็นวันสำคัญ ก็เพราะว่า ได้มีโอกาส พาลูกศิษย์ลูกหา พาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พาญาติโยมชาววัดใหม่ยายแป้น พาลูกพระลูกเณรของหลวงพ่อเจ้าวาดพระครู ปลัดรัตนวัฒน์ ได้สร้างบารมีด้วยกัน ถ้าท่านสังเกต ด้านขวาของอาตมา บนอาสน์ จะปูอาสนะเอาไว้ให้